สวัสดีครับ เช้านี้ผมอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ที่ศูนย์ซ่อมเชฟ มาตรฐาน acdelco ที่อู่จันดอน เดี๋ยวเราจะมา ฟังประวัติ กว่าจะมาถึงวันนี้เขาทำอะไรมาบ้าง ทำไมรถจอดเหมือนตลาดนัด ที่หนึ่งนะ รถจอดเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าจะทำทันหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ อาจารย์ดอนก็ได้ขยาย ด้านหลังออกมา เพื่อรองรับรถในอนาคต ที่จะถึง เดี๋ยวเรา ตามมาดูว่า กว่าจะถึงวันนี้อาจารย์ดอนทำอะไรมาบ้าง เชิญครับ ครับ ได้เวลาที่เราจะพูดคุยกับบุรุษ นิรนามผู้นี้นะครับ ไม่รู้ว่า เขาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาครับ เอส แอล เค สองร้อย สวัสดีครับคุณลุง คุณลุงดอน
ครับ
<laughs> อาจารย์ดอน อ๋อ เอส แอล เค คันนี้เป็นอะไรอาจารย์
ตอนนี้รถน้ำแห้งครับ
น้ำแห้ง
น้ำแห้งจากท่อส่งน้ำท่อท่อนมอเตอร์
ครับ
แตก
อ่ะเดี๋ยวเชิญอาจารย์ดอนที่โต๊ะหน่อยนะ
ครับ
ครับได้เวลามาฟังประวัติ ของอาจารย์ดอนนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ เริ่มต้นเขาทำอะไรมาบ้างนะครับสวัสดีครับอาจารย์ดอนครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผม ช่างดอนสวิตปักช่องนะครับ
เดิมทีก็ เอาเริ่มตั้งแต่ก่อนเข้าวงการช่างอ่ะครับ
ก่อนเข้าวงการช่าง โดยปกติของผมเนี่ย แล้ว ผมจะเป็นช่างโดยสายเลือดนั่นก็คือ
อืม
พ่อ ก็เป็นช่างอยู่แล้ว
อืม
เราก็สืบทอดสืบทอดช่างมาจากพ่อ
ครับ พอ
แต่แต่ว่าเราไม่ได้ใช้มันไม่เป็นอู่ใหญ่
อืม
เป็นอู่เล็กๆเราทำกัน โดยสายเลือดมาตั้งแต่เล็ก
ครับ
ก็เห็นเครื่องยนต์มาตั้งแต่เล็ก
อืมก็พูดง่ายๆจำความได้ก็อยู่ที่อู่แล้ว
ก็อยู่ที่อู่แล้วครับอ่านี่คือเป็นอาชีพโดยสายเลือดนะครับ
อ่าครับ ครับผม
อ่า
แล้วหลังหลังจากนั้นมา
หลังจากนั้นมาก็พอเรียนจบ
ยังไงต่อ
ผมเป็นม หกรุ่นแรก
ครับ
อ่าเรียนจบเกษตรนะ
ครับ
แต่ พอเรียนจบครั้งแรกเนี่ยออกจากบ้านพ่อไม่ให้อยู่แล้ว
ครับ
ให้ออกไปหาประสบการณ์
อืม
อ่าประสบการณ์โดยที่คนแก่สมัยก่อนเนี่ยจะไม่สอนกันเองคือ
ครับ
เราเห็นมาทุกวัน อ่าต้องให้ออกไปหาประสบการณ์
อืมต้องหาประสบการณ์ด้วยตัวเอง
อ่า หาประสบการณ์ด้วยตัวเอง
ครับ
ก็เข้ากรุงเทพ แต่ว่าไม่ได้ไปหาประสบการณ์ในทางเป็นช่าง
ครับ
ก็ไปเป็นเซลล์
<laughs> เป็นเซลล์ด้วย
<laughs> เซลล์ขายทีวีตู้เย็นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ กลับมา ไปอยู่หลายปี
ครับ เป็นเซลล์หลายปีว่างั้นเถอะ
หลายปีครับหลายปีในกรุงเทพนี่ก็ว่าเดินทุกซอกทุกซอยอ่ะ
ครับ <laughs>
อ่าเดินทุกซอกทุกซอยในกรุงเทพ
ครับ
อ่าจน เบื่อกรุงเทพ กลับมาบ้าน
อืม ครับ
กลับมาบ้านที่หนองคายก็ เข้าสู่วงการเซลล์อีกเหมือนเดิมนั่นก็คือ
อืม
เปิด dealer ของซิงเกอร์
อ๋อเป็นซิงเกอร์ด้วย
อ่าซิงเกอร์ครับซิงเกอร์ด้วยอ่าโดยเข้าไปขายของซิงเกอร์เสร็จก็เข้ามาเป็นช่างซ่อมจักรเย็บผ้า
<laughs> อืม
ซ่อมตู้เย็นอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเริ่มต้นมาเป็นช่างเข้าเข้ามาอีกแล้ว
อืม
มาเรื่อยๆก็ เบื่อวงการนี้ก็ กลับคืนมาคือมันหนีไม่ได้อ่ะ
อืม
ก็ต้องกลับคืนมาสู่วงการช่างซ่อมรถยนต์
ครับ
เนี่ยคือ จุดเริ่มต้นที่จะเข้ามาใน
ครับ
วงการช่างรถยนต์เนี่ยคือเบื่อพวกนี้มันเราเราเดินทางมาหลายอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้น
ครับ หลังจากเบื่อวงการเซลล์แล้ว หันกลับมา สู่วงการช่างประมาณปีอะไรครับ
วงการช่าง
เอาคร่าวๆแล้วกัน
ปี ปีสองเจ็ด
สองเจ็ด โอ้สองเจ็ดนั่นนี่หกห้า <laughs> กี่ปีแล้วลองดูนะครับ ก็ทำมาเรื่อยทำมาเรื่อยแล้วก็เปิดอู่ครั้งแรกที่ไหนครับ
ปี ผมเปิดเป็นของตัวเองครั้งแรกก็มาเปิดที่อำเภอคง
อำเภอคง
ครับเปิดที่อำเภอคง
อืม ครับ
ครั้งแรกเลย ก็มาเปิดที่อำเภอคงนี่ก็ ทุลักทุเลอยู่หลายปี
อืม
กว่าจะประสบผลสำเร็จ
ครับ
อ่าอยู่หลายปีหลายปีหลายปีเนี่ย มา จาก ทำงานอู่
อืม
ด้วย
ครับ
ทำการค้าด้วยในปั๊มในอะไรก็ทำ
อืม
ทำมินิมาร์ททำอะไรก็ทำหลายอย่าง
ทำหลายอย่าง
ครับ
<coughs>
ที่อำเภอคง
แต่หนีช่างไม่พ้น
ก็หนีก็หนีช่างไม่พ้นก็ต้องทำช่างอยู่ทั้งทำไดนาโม
อืม ครับ
ทำเครื่องยนต์อยู่งั้นน่ะ
อืม และจุดหักเหของชีวิตที่หันกลับมาซ่อมเกียร์ออโต้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อ เจ็ดปีก่อน
ครับ
เจ็ดปีก่อนเนี่ย <coughs> เจ็ดปีก่อนเนี่ยผมทำการค้าขาดทุน
ขาดทุน
นะ หลายล้านเลย
ครับ
ก็อพยพมาอยู่ที่ปากช่อง
อืม
อ่าแล้วมาอยู่ปากช่องได้ปีหนึ่งเนี่ย งานเยอะนะ แต่ตังค์ไม่มีเหลือไม่มีอะไรเลย
อืม
อ่าทีนี้ มานั่งคิดอยู่ อ่า สมัยก่อน ผมเคยทำงานที่หนองคาย
ครับ
ทำงานกับคนจีน
อืม
ในโรงแรมนะ ผมอยู่ที่นู่นก่อนที่จะย้ายมาเนี่ยก่อนที่จะออกจากเขามาเนี่ยเขาเคยบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่า ดอนเรือ ถ้า ออกไปจากนี้แล้วเนี่ย
อืม
ให้ขายอาหารจานเดียวนะ
อืม
อย่าไปขายอาหารตามสั่ง
ครับ
อ่ะแล้วเรือจะรวย
อ่า ก็พูดง่ายๆทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน
เป็นจริงแต่ผมยังตีโจทย์ไม่แตก
อ่าครับ
อ่าจากจากนู่นมานะยี่สิบปีนะ
ครับ
คำคำนี้
อ่า
ผมยังตีโจทย์ไม่แตกว่าอาหารจานเดียว
อืม
กับอาหารตามสั่ง
เออมันจะไปสู้หลายจานได้ไง
ผม
อ่า
ตีโจทย์ไม่แตก
ครับ
อ่าแล้วผมออกมาผมก็ยังนึกในใจว่าเอ๊ะ ไอ้เราเป็นช่าง จะให้เราไปขายอาหารได้ยังไง
<laughs>
อ่า
ครับ
พอยี่สิบปีให้หลังเมื่อเจ็ดปีก่อนนี่แหละ ผมก็เลย
นึกถึงคำพูดนี้
อ่านึกถึงคำพูดนี้เพราะทำอะไรมันไม่ขึ้นแล้วนี่
ครับ
งานก็เยอะแต่ไม่มีตังค์
อืม
แล้วขับรถไปเริ่มต้นที่หนองคาย
ครับ
ขับรถแล้ววิ่งมานะ วิ่งมาดูอ่ะดูอาหารตามสั่งกับอาหารจานเดียว
คืออะไร
ครับ
อ่า
แล้วมันรวยจริงไหม
อืม
ผลสรุปว่าจากหนองคายถึงกรุงเทพนะ
ครับ
อาหารจานเดียวมีแต่พวกรวยๆนะร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ถูก
ก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ยเขาขายอย่างเดียว
อืม อ่า
ข้าวขาหมูอย่างเงี้ย
อ่าก็ขายอย่างเดียว
แก่อย่างเดียว อ่า ส้มตำอย่างเงี้ยก็ทำส้มตำอย่างเดียว
อ่า
มานั่งคิดดูอ่าไก่ เค เอฟ ซี อย่างเงี้ยผมมานั่งมานึกดูแล้วก็พอมาถึง
อ่า
หาดูไม่มีร้านอาหารตามสั่งที่รวยที่ทำแบบ
อ่า
เป็นกิจลักษณะไม่มีเลย
ครับ
ผมก็เลยมานั่งคิดอ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
คือจะต้องทำอะไรเป็นอย่างเดียว เพราะเอิญ วันนั้น เพื่อนผมอะ
อืม
ที่เรียนมาด้วยกัน
ครับ
เขาไปอยู่อเมริกา กลับมามาเจอกัน เขาเลยแนะนำว่า ให้เข้ามาซ่อมเกียร์ออโต้
อืม
แต่เขาเลือกให้ผมด้วยนะว่าจะต้องเข้ามา ทำฟอร์ด
อืมทำฟอร์ด
อ่า
ฟอร์ดมาสด้าก็ตัวเดียวกันนั่นแหละสมัยก่อนนะ
ฟอร์ดมาสด้าอ่าเขาให้มาทำฟอร์ด
ครับ
ผมถามว่าเอ้าเหตุผลทำไมต้องเป็นเกียร์ออโต้ของฟอร์ดล่ะ เขาบอกว่า ฟอร์ด เป็นรถวิ่งบนท้องถนนมากที่สุดในโลก
มากที่สุด ถูกต้อง
อ่ามีทุกประเทศ
อืม
อ่าอย่างแรกนะ
ครับ
อย่างสองตั้งแต่นี้ต่อไป เกียร์กระปุกธรรมดาเนี่ยจะเริ่มหายไป
หายไป
จะมีเกียร์ออโต้กลับมา
ครับ
ผมเลยบอกว่าเราไม่ชำนาญ จะทำไง เขาเลยบอกเขาจะ train ให้
อืม
คำว่าจะ train ให้เนี่ย
ครับ
ผมแล้วมองเขาเลยยังไงเขาบอกว่า เขาเป็นช่างฟอร์ดที่อเมริกา
อืม
อ่าเขาจะมา train ให้ทุกปีแต่มีข้อแม้ว่า
ครับ
เราจะต้องเสียค่าเครื่องบินให้เขา
อ่า
ไปกลับ เพราะว่าปีหนึ่งเขาได้อ่าเขาได้พักร้อนหนึ่งหนึ่งครั้ง
ครับปีละครั้ง
อ่าปีละครั้ง
นะ อืม
แต่เราจะต้องเป็นคนเสียภาษีเออเป็นเป็นคนเสียค่าเครื่องบินให้เขาเดินทางให้เขา
เสียค่าเดินทางให้เขา ครับ
เขาก็มา train ให้จากนั้นมาผมก็เลย กลายมาเป็น ทำเกียร์
ซ่อมเกียร์
ฟอร์ด
ระดับต้นๆของประเทศไทยในปัจจุบันไม่ว่าเกียร์ฟอร์ดเกียร์มาสด้าเกียร์เชฟ
แล้วก็ทำรถฟอร์ด ครับ
หรือรุ่นต่างๆก็อยู่ระดับต้นๆของประเทศไทยเลยแหละนะฮะ ก็ จันดอนก็ได้ช่วยแก้ไข ในวงการช่างเยอะมากนะครับตามหมู่เดินทางไปต่างจังหวัดเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยที่ไปแก้ไขปัญหาเรื่องเกียร์หรือเรื่องกล่อง กล่อง อี ซี ยู ที่มันล่มนะครับคือคือหมายถึงว่ากล่องดำของรถยนต์ที่มันข้อมูลหาย เจ้านอนก็เดินทางไปไปโคลนให้ใหม่ก็คือเขียนโปรแกรมให้ขึ้นมาใหม่ให้รถคันนั้นใช้ได้ก็เดินทางหลายจังหวัด หลายครั้งที่เดินทางไปด้วยกันนั้น สมาชิกของอู่ทุกท่านจะ happy มากครับอย่างงวดที่แล้ว ลงไปถึงนครศรีธรรมราช จริงๆว่ากะว่าเดี๋ยวจะวนเยี่ยมสมาชิกเนี่ย แต่มาดูรถแล้วเหมือนตลาดนั้นไงอาจารย์นอนบอกโอ้โหผมต้องขอกลับก่อนแล้ว <laughs> สายก็มาตลอดเวลาที่ในการเดินทาง หลังจากกลับจากภาคใต้ไปช่วยเหลือสมาชิกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ความ ความคิดเห็นหรือว่าความนึกคิดทุกครั้งที่ออกไปช่วยสมาชิก มีความรู้สึกยังไง
ความรู้สึกอะ
อืม
เอ่อ ความรู้สึกที่เราไปเห็นสมาชิกของ ของในกลุ่มเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับย้อนอดีต
อืม
ย้อนอดีตเมื่อสมัยก่อน คือเรายังยังเริ่มหัดเดินใหม่ๆสมัยนั้นโทรศัพท์ไม่มี
ครับ อืม
เรามองทางหาใครช่วยก็ไม่ได้
ครับ
บางทีต้องได้ เสียโอกาส ในการทำงานก็ต้องปล่อยเขาปล่อยรถไป
อืม
แต่ทุกวันนี้ ก็คือดีใจที่เราได้ไปช่วยแก้ปัญหาอยู่ตรงนี้
อืมเพราะว่าตอนนี้ลูกชายก็แข็งแรงแล้ว
ให้เขา ลูกชายก็
เขาดูแลแทนได้
ดูแลแทนได้ละทุกอย่าง
นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คณะกรรมการลงมติเมื่อคืนนะครับสิบเจ็ดเสียงต่อหนึ่ง ให้อาจารย์ดอนต้องเปิดสอนซ่อมเกียร์ออโต้ให้กับสมาชิก อาจารย์ดอนบอกไม่เปิดแต่กรรมการสิบเจ็ดเสียงบอกต้องเปิดเพราะฉะนั้นอาจารย์ดอน แพ้โหวตนะครับ ก็เลยต้องเตรียมการเปิดสอนซ่อมเกียร์ออโต้ที่ ศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน acdelco ก็เอา สามสี่ รุ่นหลักๆนะครับ
ครับ
คอร์สหนึ่งเรียนประมาณกี่วัน
คอร์สหนึ่งจริงๆอ่ะก็เรียนอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
คอร์สละหนึ่งอาทิตย์นะ
ครับ
ให้
สำหรับ สำหรับช่างที่เป็นช่างมาแล้ว
กับให้เขาได้เปิดอู่ทำมาหากินเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ก็
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ คือออกไป ทำงานจบงานได้เลย
ครับ แล้วอีกเรื่อง ที่ acdelco จะจัด สัมมนาร่วมกับรวมช่างด้วยใจที่เขาใหญ่
ครับ
ก็คิดว่าเฉพาะภาคอีสานนะครับให้ภาคอีสานก่อน แล้วตามมาภาคกลาง หรือภาคตะวันออกเดี๋ยวเรา เราจะเตรียมการอีกครั้งหนึ่งพูดคุยกับอาจารย์สมานก่อนนะครับแต่ตอนนี้ อาจารย์สมานเขาได้เลือกอยู่ที่ ภาคอีสานก่อนครั้งแรก ระหว่าง acdelco กับ รวมช่างด้วยใจนั่นจะจัดสัมมนาที่เขาใหญ่ก็คงเร็วๆนี้นะครับ เฉพาะภาคอีสานนะครับภาคอื่นจะเดินทางมาไม่ได้ หลังจาก ซ่อมเกียร์ เป็นแล้วชำนาญเสร็จเรียบร้อย ก็หลายรุ่นที่ได้สอนไปแล้วใช่ไหมครับ แม้กระทั่ง ลูกศิษย์ใหญ่ยนต์ก็ยังเดินทางมาเรียนเรียนแล้ว
ครับ
รู้สึกว่าสามรุ่นนะ สามรุ่นหรือสี่รุ่น
สองสองนะ
สองเหรอ
มามาสองมาสอง
สามดิก่อนนั้นอีกรุ่นหนึ่ง
ก่อนนั้นรุ่นหนึ่ง
ก่อนก่อนนั้นอ่ะเจ้าปองมาครั้งแรก เจ้าปองมานี่จะเอาเอาเกียร์เชฟมาลื้อซ่อมที่นี่เลยแล้วครั้งที่สองก็เจ้าปองมาอีกครั้งเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งที่สามเจ้าเต้ยกับ
อ่าอ่า ครับ ครับ
เจ้าอะไรไม่รู้ อืม ก็เท่ากับ สอน สอนช่างของใหญ่ยนต์ไม่ไม่ใช่สามแล้วแล้วเดินทางไปสอนในตะกี้อีก
ไปที่ตาคี
ไม่รู้กี่กี่เที่ยวแล้ว <laughs> ตอนนี้ ก็สมาชิกก็เตรียมตัวนะครับเคลียร์งานให้จบถึงวันที่เปิดเราจะรับเฉพาะ จำนวนจำกัดเนื่องจาก สถานการณ์โควิดแต่เราจะย้ำเยอะไม่ได้เนาะ
รับเยอะไม่ได้อะ
ย้ำเยอะไม่ได้ไม่ละเอียด เพราะว่าที่นี่เขาจะมีซ่อมเกียร์ทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรามาถึงเราได้ลงมือทำเองอาจารย์ดอนจะสอนจะยืนดูแล้วก็สอนให้ทำประกอบให้เสร็จยกขึ้นรถวิ่งทดทดสอบเสร็จเรียบร้อย ได้ข่าวว่าอาจารย์ดอน ครับตอนนี้เรามาดูทีมงาน ก็ ตัวแทนอาจารย์ดอนในอนาคตนะครับลูกชายอาจารย์ดอนเดี๋ยวเรา มาดูว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมช่างโด่งครับ
เป็นอะไรเป็น
เป็นลูกชายช่างดอนครับ
อ้าวเป็นลูกพี่ไหมเหรอ
<laughs> ลูกชายครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ประกอบเทอร์โบครับ ประกอบไส้กลางเทอร์โบฟอร์ดสองจุดสองครับ
เทอร์โบ ของรถ ฟอร์ดสองจุดสองคันนี้นะคันขาวเนี้ย
ใช่ครับ
นะครับเทอร์โบ
กับไส้กลางเทอร์โบครับ
ตัวนี้สำคัญนะตัวนี้ ตัวนี้ถ้าหลุดแล้ววิ่งไม่ออกเลย <laughs> ตัวนี้ ไปโชว์
สเต็ปมอเตอร์ครับ
ครับ แล้ว เอส แอล เค คันนั้นท่อน้ำแตกแล้วรถเยอะๆเงี้ยทำไงทัน
ก็ ทำได้เท่าที่ทันครับ <laughs> ตามคิวครับ
ตามคิวแล้วกันเนาะ เพราะว่าต้องให้ลูกค้านัดล่วงหน้านัดหมายล่วงหน้าค่อยมาแต่ตอนนี้เต็มละ
ใช่ครับ ก็เต็มครับ ส่วนมากจะไม่รับรถขาจรครับ
อีกอีกกี่วันจะจะเสร็จคิดว่าชุดนี้ ประมาณ
ประมาณสามสี่วันครับ
สามสี่วันก็ออกหมดแล้วนะ
เพราะ ใช่ครับมันมีแต่งานใหญ่
เนี่ยครับนี่คือตลาดนัดที่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวดูกล้องแพนแบงนวลให้หน่อยครับ เป็น เปิดตลาดนัดหรือเปล่าเนี่ย
ๆ <laughs> รับฝากรถครับผม
รับฝากรถ
รับฝาก
รถเข้ามาเนี่ยเหมือนตลาดนัดที่ว่าเขาจัดขายของยังไงอย่างนั้นเลยมาเยอะมากรถ เห็นรถเยอะๆเนี่ยครับเขา ระบบจัดการบริหารก็สามสี่วันก็จะจบละก็เดี๋ยวล็อตใหม่เข้ามา เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องมือ ของอาจารย์ดอนว่ามีอะไรบ้าง เอามาดูผู้บริหารสูงสุดใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่กว่าอาจารย์ดอนคือใครตอนนี้นั่งกด ตัวเลขอย่างเดียวเลยว่าเงินเข้าเท่าไหร่สวัสดีครับอาจารย์หญิง แนะนำตัวเองเลยครับ
เอ่
ชื่อนามสกุล
อ๋อ บุญชอบเพชรนอกค่ะ
แล้วเพชรในอยู่ตรงไหน
อยู่แถวนี้แหละ
<laughs>
<laughs>
เป็นเป็นอะไรกับอาจารย์ดอนครับ
เป็นแฟนจันดอนค่ะ
โอ้เป็นแฟนไม่ใช่เมียนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เมีย แต่รู้สึกว่าใหญ่กว่าอาจารย์ดอนนะ
<laughs> ค่ะ
เพราะคุมอาจารย์ดอนทั้งหมดเลย
ใหญ่หลายเท่า
<laughs> ใหญ่แล้วนี่ก็คืออาจารย์หญิงครับเป็นภรรยาของอาจารย์ดอนเป็นผู้ควบคุมสูงสุด อาจารย์อาจารย์ดอนจะใช้ตังค์ต้องขออาจารย์หญิงก่อนถ้าไม่ขอก็ไม่ให้นะ อ้าวเดี๋ยวได้เวลาเรามาชมเครื่องมือพิเศษของอาจารย์ดอน อ่าได้เวลานะครับตอนนี้เรามาดูห้องแลบของอาจารย์ดอนมีอะไรบ้างตามมานะครับ โอ้โหอะไรเนี่ยอาจารย์จะเล่นเกมเรื่องอะไรครับ
อืม
หลายตัวเหลือเกิน
เกม
โอ้มีทิ้งคาตัว limited ด้วยนะฮะ ตัวนี้มีไม่กี่ตัวในประเทศไทยนะครับตัวนี้เป็นตัว limited ตอนนี้เขาเลิกผลิตแล้ว ตัวนี้มาจากอเมริกาเลยใช่ไหมตัวนี้
ครับนี่จากอเมริกาเลย
อเมริกาเลย แต่รุ่นหลังๆนี่เป็นมาจากจีนหมดแล้ว
มามาจากจีนครับโรงเรียนหลังนี้
ครับ อ้าว คือเครื่องอันนี้ อาจารย์จะเล่นเกมอะไรผมไม่รู้นะมันเยอะเกินเยอะแยะหมดไอเอาตัวแรกตัวนี้คืออะไร ตัวนี้อะไรครับ
เอ่อตัวนี้เป็นเครื่อง ยู พี เอ อ่า ยู พี เอ ตัวนี้เป็นของของแท้นะ
อ่า
นะครับ
แพ้
ก็มีคนใช้อยู่ไม่กี่คน
ครับ อันนี้คือพูดง่ายๆเราซื้อเวอร์ชันเข้ามาเลย
ซื้อมาครับตัวนี้
อืม
เราซื้อของแท้มาจากตัวซื้อซื้อตรงมาเลยครับ
อ่าซื้อตัวแม่มาเลยว่างั้นนะนะ
ครับ ครับ
แล้วตัวที่สองอะไรผมไม่เคยเห็นเลยตัวนี้
เอ่อ ตัวนี้ เรียกเป็นเครื่อง Ortec คือเป็นตัวเชื่อมต่อ เอ่อทำระบบ Immobilizer ทำเอ่อ คน พวกเอ่อ <coughs> ทำรีโมททำกุญแจพวกนี้
อืม ก็เรียกว่าระบบกุญแจที่เอาข้อมูลหายอะไรตัวนี้ทำได้หมด
อ่า ครับ
นะครับ
คือตัวนี้เรานำเข้ามาเป็นยุคแรกๆ
อืม
อ่ายุคแรกๆที่ที่เริ่มมีมาไว้ทำพวก shift head ของพวก
เริ่มมีมา เอ๊ะทำไมผมไม่เคยเห็นเลยตัวนี้ในในวงการช่างผมเพิ่งเพิ่งเห็นครั้งแรกนะ
เอ่อโตโยต้า ครับ ก็มีคนใช้น้อยส่วนมากเขาจะมาเล่นเป็นของตลาดไปอีกยี่ห้อหนึ่ง
อืม อืม ครับครับ
แต่นี้เราใช้เป็นทำของยุโรปเราก็เลยต้องใช้ตัวนี้
อืม
เพราะมันเน้นรถยุโรป
อืม ครับ
ครับ
แล้วไอ้ตัวสีน้ำเงินนี่มันตัวอะไรใหญ่ๆเนี่ย
สีน้ำเงินนี้คือตัว เอ็ม ดี ไอ อ่า เอ็ม ดี ไอ ของ Chevrolet
อ๋อเชฟโรเทค
อ่าที่เราเราใช้สำหรับ Chevrolet อ่า กับพวกอ่า Techline Connect ตัวนี้เป็นตัว
อืมอืม
license ของศูนย์
ศูนย์เชฟมาตรฐานเอซีเดียวก็หมดนะครับ
ศูนย์เชฟมาตรฐานครับ
อะไรตัวแดงๆอะไรตัวอะไรอีกนะ
อ่าอย่างตัวนี้คือ Scanmatic เป็นตัวที่ใช้กับ Tuning เอาไว้เป็นพวก เจ สองห้าสามสี่
อืม
เอาไว้เป็นหัวสแกนเนอร์แล้วก็เอาไว้เขียน
เขียนโปรแกรม
สำหรับ เขียนโปรแกรมเขียนหลายๆอย่างเอาไว้เปลี่ยนเลขวินของ ระบบของ Chevrolet ครับ
อืมครับโอ้เรียกว่าเชฟนี่มาทีเดียวจบเลยนะ
ครับ
แล้วยุโรปได้หลายฝั่ง
ตัวนี้สามารถเข้าไปเขียนเลขวินได้เลย
แล้วอันต่อไปครับอะไร
ตัวนี้คือเป็นตัว iFox iFox เอาไว้ทำพวก immo เหมือนกันทำ immo ทำไมกอไม
ครับ อืม
กอไมทำพวกแอร์แบ็กจากตัวนี้เราทำใช้ตัวนี้ทำ
อ๋อครับ แล้วแล้วตัวต่อไปครับตัว
ตัวนี้เป็นหัว interface ของ Autel เอามาไว้เป็นหัว เจ สองห้าสามสี่ ไว้ใช้กับทุกโปรแกรมสามารถเข้าไปใช้ได้
อืม อืม ครับ
ไปใช้ร่วมแล้วก็มี
อ่า ตัวแดง
วี ซี เอ็ม ทู ของ Mazda และของ Ford เราจะใช้ตัวนี้สองตัว
อ๋อสองตัวคู่กัน
แล้ว ครับ
อ่า
วี ซี เอ็กซ์ เอส อี ตัวนี้เป็นหัว license เราไว้ใช้สำหรับทำเป็นของ Chevrolet Honda แล้วก็
อืม
ของ Ford
หมายถึงว่าตัวนี้เราซื้อ license มาเลย
ครับเป็น license ของเขาเลยครับ
อืม ครับ
เราสามารถใช้ได้
ทำไมลงทุนน้อยจังเนี่ย <laughs> นี่ยังไม่หมดนะแค่ส่วนหนึ่งนะครับ
ไปเรื่อยๆอย่างตัวนี้
ครับ
ก็คือในประเทศไทยก็มีไม่กี่ตัว
ครับ
ที่เราใช้กันคือ ไอ โอ Terminal เอาไว้โคน
คนกล้อง
โคนกล่อง
ครับ
โคนกล่องไว้ไว้สำหรับโคนกล่อง
อ่าไม่ข้อมูลล่มข้อมูลหาย
ครับ อย่างพวก
เราก็
เค แท็ก อย่างนี้เอาไว้ดูดไฟโอนไฟ
ครับ อืม ไอ้ตัวเล็กๆนะตัวอะไรสำคัญไหมนะ
ตัวนี้ตัวแพงพวก dongle สำหรับโปรแกรมต่างๆ
อ๋อหมายหมายถึงว่า dongle นี่หมายถึงว่าต้องซื้อเขา
ต้องซื้อครับเป็น license มา
license มาวันถึงจะทำได้ ถ้าไม่ถ้าไม่ไม่มีเราไม่ซื้อเขาเขาไม่เปิดให้เราใช้พูดง่ายๆนะ
ไม่เปิดครับมีโปรแกรมมาก็ไม่สามารถใช้งานได้เราต้องมาเปิด
ครับ
dongle คือมาเปิดโมดูลขึ้นมามาใช้ก่อน
อืม ครับ ก็แสดงว่า
ถึงจะใช้ได้
ถ้าเวลาว่าง ก็มาอยู่กับพวกนี้ตลอดเวลา
เวลาว่างเราก็มานั่งอยู่นี้ นั่ง
อ้าว
ทำ
เนี่ยเครื่องมือดูแล้วนะครับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยแพงๆทั้งนั้นเลย มาดูเกียร์หน่อยครับอาจารย์ดอนอ้าว
ครับ โอเคครับ
ก็เครื่องมือก็ได้ดูแล้วตอนนี้มาดูไฮไลท์ ของการซ่อมเกียร์ออโต้เดี๋ยวอาจารย์ดอนจะอธิบายให้ฟัง เกียร์ลูกนี้เป็นของยี่ห้ออะไร เกียร์ลูกนี้ยี่ห้ออะไรอาจารย์ดอน
เอ่อ อันนี้เป็นของ Chevrolet ครับ
Chevrolet อีกแล้ว
เอ่อ Chevrolet เป็นของ Zafira
ครับ
สองจุดสอง
อาการเป็นไงอาจารย์
อันนี้การเข้าเกียร์แล้ว รถวิ่งสะดุดดับเลย
ครับ
อ่า
อ๋อมันติดล็อกเลยว่างั้นน่ะเครื่องดับเลย
ครับติดล็อกเลยครับ
ก็แผ่นคลัตช์เนี่ยบางมากแล้ว กลับบ้านเก่าเลยนะครับ เนี่ยไส้ในพูดง่ายๆว่าไส้ในเปลี่ยนใหม่หมด เกียร์ลูกหนึ่งใช้เวลากี่วันอาจารย์
เปลี่ยน ถ้าทำจริงๆวันละลูกอะอย่างนี้ครับ
วันละลูกนะฮะ
ลูกหนึ่งก็วันหนึ่ง
แผ่นคลัตช์ใหม่จะหนานะครับ อ่าจะหนากว่าแผ่นแผ่นคลัตช์ที่ใช้แล้วมันจะบางมากโดยเฉพาะไอ้เนื้อของผ้าคลัตช์ จะจะบางร่องจะหายหมด เนี่ยฮะ ร่อง ตัวนี้ร่องยังไม่มีแล้วได้เวลากลับบ้านเก่า เพราะฉะนั้นเกียร์ออโต้นานๆ ถึงเวลาก็ต้องโอเวอร์ฮอนทุกคัน อยู่ที่การบำรุงรักษา ไซไนเปลี่ยนใหม่หมดแล้วด้านหลังจะนอนพาไปดูหน่อยลูก เห็นหลายลูกเหลือเกิน
ก็ มีหลายลูกก็ ทำคนเดียว โดดหน้าโดดหลังก็ทำอ่านี่ก็ของซาฟิล่าอันนี้ของ
ครับ
เอช อาร์ วี
อืม
เอช อาร์ วี ที่สายพานขาดนี่แหละเนี่ยนี่สายพานชอบขาดนี่
อ๋อ สายพานขาด ซีวีที
อ่าขาดซี วี ที
อืม เอช อาร์ วี ก็รถยังใหม่นะ
ใหม่แต่ว่าตอนนี้กำลังมาแรง
ครับ แสดงว่า
อ่าเรื่องเกียร์อย่างนั้นเห็นไหมมันจะเป็นชิ้นส่วนออกมา
แสดงการ การบำรุงรักษาผิดประเภทแน่
ครับ
เราทำให้เกียร์เสียเร็ว
มันถึงอายุอย่างเงี้ยเนี่ย
นะ
ของ เอช อาร์ วี เนี่ย
เนี่ยโซ่ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนที่เปลี่ยนเกียร์
ครับ
แสดงว่า มีการบำรุงรักษาที่ผิดประเภทแล้วล่ะ
ครับ
เนาะ
อย่างนี้นี่คือ
เดี๋ยวก็อาจารย์ดอนก็ทำ แนะนำให้ให้ใช้น้ำมันเกียร์ให้ถูกต้อง
ครับ
เพราะ คือปัจจุบันนี้ใช้น้ำมันเกียร์ธรรมดานั้นนะมันไม่สามารถจะรองรับ ได้ต้องใช้สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับใช้สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ fully synthetic นะ
และความหนืดต้องพอ ด้วยนะ ครับ แนะนำให้ใช้ สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียกเขาเรียกดูที่กระป๋องเขาเขียนว่า fully synthetic อย่าไปใช้กึ่งนะกึ่งก็คือ semi อ่ะตัวนั้นอ่ะยังไม่แนะนำเลย ก็นี่ก็คือบทคร่าวๆของชีวิตการเป็นช่างของอาจารย์ดอนนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะยาวแล้วเดี๋ยวเวลาเปิดสอนเกียร์เราจะเดินทางมาบันทึก การเรียนการสอนเหมือนที่จังหวัดร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่ง อ้าวสุดท้ายแล้วอาจารย์ดอนอยากจะฝากอะไรถึงสมาชิกและก็ผู้ใช้รถใช้ถนนบ้างฮะ
ก็ ก็อยากจะฝากถึงสมาชิกของชมรมรวมช่างนะครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้เป็น เป็นระบบใหม่สมัยใหม่โลกาภิวัตน์เนี่ย
อืม
เราจะต้องตามเทคโนโลยีให้ทัน
ครับ
อ่า เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะตามเทคโนโลยีเพื่อที่จะเอามาต่อยอดในการทำงาน
อืม ครับ ครับแล้วก็เปิดใจให้กว้างเลยนะ
ทุกทุกอย่าง ครับต้องเปิดใจให้กว้างเปิดใจยอมรับ
อ่า อืม
ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
เราก็ต้อง มา มาทำการเรียนรู้กันไป
เรียนรู้
อ่า
ไม่มีใครเก่งที่สุดในโลก
ครับ
<laughs> ต่างคนต่างเก่งคนละอย่าง
ผมบางทีผมก็ยังต้องอาศัยว่า
อืม
อ่า บางอย่างผมไม่รู้ผมก็ต้องถาม
ถามในกลุ่ม
สมาชิกถามเพื่อนฝูงมั่งอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อ่าในกลุ่มของเรามั่ง
ครับ
มันก็มีไม่ใช่ว่าเราจะเก่งคนเดียว
ครับ
อ่าผมบอกว่าผมไม่เก่งในการทำงานแต่อาศัยว่าผมมีเพื่อนฝูงที่เก่ง
อืม อืม
มากมาย
เห็นไหมครับ
ครับ
คนเก่งมักจะถ่อมตน ไม่เคยเอา ข้อดีของคนอื่นมาใส่ตัวเองเนี่ยนี่ก็คือ character ของอาจารย์ดอนนะครับ ไม่เคยเอา ความดีของคนอื่นมาใส่ตัวเองนั่นก็คือ สมแล้วที่เป็น กูรูซ่อมเกียร์ออโต้ และเป็นครูฝึกสอนของชมรมรวมช่างด้วยใจ ก็ได้เวลาก็ยาวแล้วเนาะอาจารย์เดี๋ยวต้องลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามแต่ละอู่เขามีประวัติความเป็นมาอย่างไรกว่าจะมาเปิดอู่ได้สวัสดีครับ
ครับยาวแล้วครับ ครับสวัสดีครับ